ที่ได้ลงคลิปไปนะครับ ช่วงเช้าก็ของงานของพี่ช่างนะครับ อันนี้การประกอบ อี เอฟ ที จี แปด ประกอบนี้คือประกอบขายหรือว่าประกอบโชว์ครับ
เดี๋ยวประกอบโชว์ไว้ครับ เป็นเป็นประกอบไว้เป็นลำเปล่าเผื่อลูกค้าอยากมาย้ายเฟรมนี่เลยครับ ยกเฟรมนี้ใส่ได้เลย ก็คือเราเอาอะไรจากลูกค้าเดิมเขาอะมาใส่ในลำนี้ เราทำเป็นลำเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าลำลำที่ทำขึ้นลำไปแล้วเรียบร้อยอยู่หน้าร้าน เราโชว์ให้เรียบร้อยหน้าร้านจะมีสองแบบ
อืม
เรียบร้อยเลยครับ
โอเคครับ
นี่ก็จะเป็นลำเปล่า
อันนี้ก็คือจะขึ้นลำเปล่าทั้งหมดสองลำก็คือจะมีช่างฟิวกับช่างกล้องนะครับ ที่ขึ้นสองลำพร้อม ย้ายเลย
ใช่พร้อมย้ายเลยครับ ลูกค้ามาจับย้ายได้เลย
โอเคครับแต่แต่ตัวจริงๆก็มีโชว์อยู่หน้าร้านเนี่ยจะมีนู้นพี่พี่เขาน่าจะถ่ายอยู่
เดี๋ยวขึ้นไปรอลูกค้าแล้ว
อันนี้คือพร้อมขาย อันนี้ก็คือพร้อมย้ายเฟรมให้ลูกค้าครับลูกค้านำโดรนของลูกค้ามาก็นำมาเอามอเตอร์ของลูกค้ามาใส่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 ครับมีลูกค้ามีอะไรให้ใส่ก็ใส่เข้าไปหมดได้เลยครับ
ใช่
หรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นพวกอะไรมือหนึ่งก็สามารถแจ้งกับทางช่างให้ช่างประกอบนำเข้าไปใส่ให้ได้ครับ ยังไงก็ฝากร้านโดรนไทย
โดรนไทยกัปตันครับ
โดรนไทยกัปตันด้วยนะครับ เข้ามาครับ